สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OzoningFresh นะคะ
Ozoning Fresh
สนับสนุนโดย Marifans Bodyline ผู้เชี่ยวชาญด้านการลดน้ำหนักและสัดส่วนระดับโลก
สุดยอดมากเลยโลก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 
Yeah โลต้องต้องเก็บปากนิดนึง
ครับผมจ้ะ
ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะห้อยไป
ครับผม
วันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยถ่วง เพราะว่าปกติทำกับพี่โจ
นะฮะ
ก็จะคู่เลย
ห้อยคู่ไม่หรอกมัน
วันนี้พี่บอยมา
balance กันดีไง
balance ก็ห้อยคนนึงไม่ห้อยคนนึงโอเคนะ
พี่ก็ว่าเอ๊ะทำไมพี่นั่งแล้วนั่งลอยๆ
อ่ะทำไมอ่ะ
เพราะมันห้อยไปฝั่งนู้น
โอ้โหพี่ หนักไปอะอย่างนั้น
อ่ะล้อเล่น
ครั้งที่แล้วมาเปิดรายการเลยนี่พี่
ครับผมก็เป็นเป็นเทปแรกเนาะสำหรับ
ใช่ป่ะ
OzoningFresh นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเป็นเขาเรียกเป็นแขก วันนี้ขออนุญาตมาเป็นพิธีกรบ้างดีกว่านะครับ
เป็นแขกแต่วันนี้ อ่ามาเป็นพิธีกรคู่นะคะรู้สึกดีและตื่นเต้นเพราะเบื่อพี่โจมาก
ใช่ครับ โอ้ยอย่าไปเบื่อเขาเลย
แต่ว่าอยู่ใกล้ๆจะมีราศีนะคะตัวดำมาก แล้วที่หน้าพี่บอยจะอยู่ปะเนี่ย
พี่ไปละ ขอขอไปเองด้วยนะ
ไปตอนนี้เลยดีกว่า อ่ะพูดกันอย่าเพิ่งไป ส่งผู้ชมไปดูไฮไลท์ก่อนเร็ว
ครับผมตอนนี้ผมว่าเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับ ไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับ จะสบายสบายสบายเกินไปหน่อยแล้วนะครับ
เออเออ
พี่อ๊อฟจะสบายเกินไปหน่อยนั่งนี่
เชิญเชิญ
เอาได้
ทำงานก่อน
อ๋อมาแล้วเหรอมาสิมา
แหม เอาใจแฟนคลับสุดฤทธิ์หรือแฟนคลับเอาใจ
อะไรเนี่ย
ได้กล้องเข้ามาด้วยเนี่ย
เอาเพลงแรกพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
ขอใช้สมาธิ
มา
ไปเลยล่ะ
เออ
ปริญญาโท
เออพิษ
ขอโทษ
ปริญญาตรี
ปริ
เดาออกไหมว่าเป็นใคร
เดาออกจะเป็นใครอ่ะ
ใคร
มีอยู่คนเดียว
ใครอ่ะ
ใน True ออฟ ศุภณัฐรอกน้อยไงพี่
ว่าตอนเด็กๆเนี่ยตอนเขาเรียกว่าตอนที่เป็นเป็นวิญญาณอยู่เนี่ย อยู่นิมิตอยู่บนนอกโลกใช่ไหมแล้วอยากจะเกิดมาเป็นคนรวยมากๆ ก็เลยแบบเล็งๆดูว่าบ้านไหนเป็นแบบว่ารวยบ้างก็เห็นแบบมีอยู่บ้านหนึ่งวิ่ง
วิญญาณเล็งได้ด้วย
เออเล็งได้ด้วย เล็งว่าจะมาเกิดแล้วมาเกิดแวบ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 โอ้โห
เห็นละ แวบ บ้านนี้แวบ
แวบเลยนี่เศรษฐีชัวร์เลยพุ่งลงมาเกิดเลยป้าง
อ่ะ ปัง
ลงลิเก
โรงลิเก มีเกมมาให้เล่นนะคะสำหรับแฟนรายการ Ozoning
อืม
เพื่อที่จะชิงรางวัล Exclusive Pass งงสิว่า Exclusive Pass คืออะไร
เออเนี่ยพี่ก็งงอยู่เนี่ย
เกี่ยวกับคอนเสิร์ต The Winner ที่จะเกิดขึ้นในวันที่
อือฮึ
ยี่สิบสอง นี้ต้องขออนุญาตอ่านเพราะว่ามันยาวมากชื่อคือ Exclusive Pass นะคะสำหรับ
อืม ครับผม
Krungsri The First ทรี ดี Concert Victories of the Winner นะคะ
มันคือบัตรอะไรอ่ะ
มันจะมีให้ด้วยกัน สิบสอง ใบ
อือฮึ
ก็คือคนหนึ่งเนี่ยจะได้ไป สอง ก็จะเป็นหก
อือฮึ
รางวัล
ครับผม
ถามว่าทำยังไง
อืม
ต้องดูรายการ Ozoning ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในเบรกที่ สอง
ครับ
ท้ายเบรกนะ ท้ายเบรกที่ สอง เบรกที่ สาม เบรกที่ สี่
ครับผม
ก็จะมีโค้ดขึ้น
ครับผม
ต้องรวมกันครบให้หมดนะคะสามโค้ด
อือฮึ
แล้วเข้าไปโพสต์ใน Facebook สำหรับหกคนแรกรับไปเลย แล้วได้ได้ได้เข้าไปนี่ Meet and Greet กับคนที่คุณชื่นชอบนะคะ
อ๋อ
หกคน The Winner ทั้งพี่ตุ้ย พี่วิทย์ พี่ออฟ ซานิช่วยหน่อย
น้องนัท
อ่ะ
พี่นัทแหม
เกือบไปแล้วนะคะหกคนนี่เต็มอิ่มกันไปเลยทีเดียว
ง่ายๆนะครับทั้งสามเบรกนะครับแล้วก็ส่งโค้ดเข้ามาที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช โอโซนิ่งเฟรช ครับผม
Yeah,
อือหือ
you're so cool.
Yeah yeah โอ้โหมันเจ๋งขนาดนี้
เจ๋งมาก
พี่เอาไปใช้ใน สิบ August บ้างได้ไหมครับ
อะไรเทนอกัสพี่
สิบ August ไง
อะไรวะ
บริษัททัวร์พี่
อ๋อ ลืมไปท่านผู้ชมพี่บอยเขาทำบริษัททัวร์
เออ เออชื่อบริษัททัวร์ว่าเทนอกัส เทนอกัส
ชื่อบริษัททัวร์ว่า ten August นะคะท่านผู้ชม
จ้าจ้าเออเผื่อจะมีลูกค้าเยอะๆบ้าง
เออขอแทรกแบบโปรโมทนิดหน่อย
ก็เอางี้ดีกว่านะผมมี เอ็ม วี ของน้องอ๊อฟมาฝากกัน
เฮ้ย
ไปชม เอ็ม วี น้องอ๊อฟดีกว่าครับ
สวัสดีนะครับ ลมหนาวพัดผ่าน ไปนานแล้วใจก็ยังเหน็บหนาวหน้าหนาวเหมือนเก่า คงมีแต่เราที่หนาวกลางเมษา สงกรานต์ปีนี้โดนสาดแต่ละที่แทบจะหลั่งน้ำตา ไม่โสดก็ไม่รู้ว่าสงกรานต์นี่นะมันหนาวใจอย่างแรง ขาดความอบอุ่นมากๆขาดความรักอาการรุนแรงเมษาน่ารักมันแรงหนาวใจเขาขั้นรุนแรงอยากขอแบ่งอ้อมแขนของคุณ ขาดความอบอุ่นอย่างนี้ช่วยกอดหน่อยสินึกสิว่าทำบุญ ถ้าตักยังว่างพอให้หนุนขอความอบอุ่นอยากให้คุณเป็นแฟน ขาดความอบอุ่นมากๆขาดความรักอาการรุนแรงเมษาน่ารักมันแรงหนาวใจเขาขั้นรุนแรงอยากขอแบ่งอ้อมแขนของคุณ ขาดความอบอุ่นอย่างนี้ช่วยกอดหน่อยสินึกสิว่าทำบุญ ถ้าตักยังว่างพอให้หนุนขอความอบอุ่นอยากให้คุณเป็นแฟนใครยอมให้ควงแขนให้ยกมือขึ้นมาอา ยกแม่ยกแม่ยกใครยังโสดให้ยกมืออย่าได้รอช้า เอายกแม่ยกแม่ยกใครยังโสดให้ยกให้ยกมือขึ้นมา มากอดกันกอดกันดีกว่ารับรองเลยว่าจะรักคุณอย่างแรง ขาดความอบอุ่นมากๆขาดความรักอาการรุนแรงเมษาน่ารักมันแรงหนาวใจเขาคันรุนแรงอยากขอแบ่งอ้อมแขนของคุณ
ค่ะกลับมาแล้วนะคะกับรายการ OzoningFresh อ่า
ครับผมและนี่ตาอ๊อฟ ศุภณัฐไปไหนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เดินเข้ามาแล้วเดี๋ยวสงสัยกำลังมา
พี่หมั่นไส้มากๆเลยช่วงนี้นะออฟงานเยอะมากๆมีเพลงมาด้วยแล้วเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ต
อืม
The Winner อีกแล้วก็ดูดิแฟนคลับมาเต็มบ้านกันหมดเนี่ยบ้านจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
เออ เล่นละครด้วย
ดูพี่ดิ เอฟ สองเหมือนกัน
เออ
แฟนคลับเหลือสองคน
อืม
เสียใจมากเลยหมั่นไส้มัน
เหลือสองคนเองเหรอ เอ้ยเราทำไงดีพี่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องอ๊อฟ ศุภณัฐ เชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
พี่ดูดิมาเต็มเลยอะ
มาเต็มเลยเชิญครับ
เชิญเลยค่ะเชิญ
เชิญ
น้องอ๊อฟครับคือ
ไม่ด้วยเนื่องเนื่องด้วยที่พี่เป็นคนรักแบบวัฒนธรรมไทยอ่ะแบบว่าร้องเพลงลูกทุ่ง
ใช่แล้ว อืม
อ๋อ
เล่นลิเกก็เป็น
เขาเขา
อืม
เก่งมากเสียงหวาน
เวลาเวลาเล่นลิเกเนี่ยเขาจะลงไปนั่งกับพื้น
เลยวันนี้ก็เลยให้แบบไทยๆ
อืม
ครับ
อ่าฮะ
พี่นั่งพื้น
นั่งพื้นดีกว่า
อ๋ออย่างนั้นเองเหรอ
แล้วครับผมเชิญ
อ๋อเอางี้ดี
แต่เดี๋ยว
นั่งครับ
กว่าครับ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเรานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้
เชิญนั่งเชิญนั่งครับ จ้ะ
อุ๊ยแบงค์พันตก
พี่โทษนะ
เจอเงินแล้ว แฟนคลับไม่มาไม่เป็นไรแต่มีแบงค์
เอ้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่
พัน
เอ้าพี่บอย
เออน้องออฟเป็นยังไงบ้างล่ะ
เออ นั่ง นั่งนี่ก็ดีแล้ว
ไอพี่ร้าน
แต่พี่บอยเขาดีอย่างครับเขาเป็นผู้ชายง่ายๆ
ยังไงอ่ะ
ครับ
ง่ายๆคือนั่งพื้น
เขาเป็นคนที่พื้นพื้นอ่ะ
ครับ
เป็นไงล่ะแกล้งเขาแล้วเป็นไงพี่
ไม่คนง่ายๆเอามา
พื้นนั่นแหละ
สบายไปอันนี้สบาย
พี่บอยรายการกันเร็ว
พื้นลงมาอีก
ไปสบายไปอ่ะเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้มานั่งดีๆกันก่อนเนี่ย
ไม่จะบอกได้แต่เดี๋ยวเอาเก้าอี้มา
อ่ะมา
โอ้ยเข่าไม่ค่อยดี
เอา
อ่ะพี่บอยมุมหล่อมุมหล่อพี่ยอมนั่งนี่
อ่า
เอ อ
ไม่แกไปตรงนู้น
เออ
เดี๋ยวพี่ขอจูนบูน่าหน่อยนะช่วงนี้ดู
เมื่อกี้เป็นมุกเมื่อกี้เป็นมุก
แต่เดี๋ยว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 แต่จะขอบอกว่าไอ้แบงค์พันเมื่อกี้
หืม
ทำไม
เอาคืนมาดีกว่าจะดีกว่ามากๆอ่ะ
กระดูกเข้าปากหมาแล้ว
เป็นไงบ้างคะพี่อ๊อฟช่วงนี้งานปึกมากได้ข่าว
ก็ ก็เรื่อยๆเองครับผมก็ออกคอนเสิร์ตบ้างมีทัวร์
อืม
อืม
เล็กน้อยแล้วก็ถ่ายละคร
ถ่ายละคร
เนาะ
ครับผมก็
อืมเห็นไหมงานเขาเยอะ
แล้วก็ทำเพลงใหม่ด้วย
มาก ก็เยอะทั้งคู่อ่ะ
และที่สำคัญเร็วๆนี้กับ The Winner Project
ใช่ใช่
ครับครับครับ
ถึงไหนแล้วครับ
ก็ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังซ้อมซุ่มซ้อมกันอยู่ครับ
ก็อยากรู้ว่าเป็นยังไง ทรี ดี Concert
ทรี ดี Concert เนี่ยก็เป็นคอนเสิร์ตสามมิติแหละอย่างที่ทุกคนเข้าใจแต่คอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็จะมีทั้งซิงเกิลใหม่ที่เราจะเตรียมไปไปมอบความสุขให้บนเวทีด้วยแล้วก็เราจะมีการถ่ายทำหนังแบบสามมิติเพื่อที่เอามาลงบนแผ่นบลูเรย์
ครับผม เออ ครับ อืม
แล้วก็ยังจะเอาไป
ชัดมากเลยนะบูเลนี่คือชัดมากเลยนะ
โอ้นี่ชัดแบบ
เห็นสิวนะ
ไม่ใช่
พี่อ๊อฟ
เราเราเราเอาไอ้ที่เราบันทึกเทปไปเนี่ยเอาไปฉายในโรงภาพยนตร์สามมิติด้วย
ครับผม
อ
ว้าวโหพิเศษสุดๆนะ
ื ม โหยแต่เขาบอกว่าที่พี่ไปถ่ายโฆษณาทำไมต้องหันนะหนักหนักตังค์นะ
โอ้โห
เอามาฝากไว้ที่เฮียก็ได้
เหมือนทองยี่สิบบาทยังไงก็ไม่รู้สิ
มาฝากไว้ที่เฮีย
<laughs> ไม่ที่ที่ไปเอ่อถ่ายโฆษณามาที่แบบว่าเป็นโฆษณาสามมิติ
ครับ ใช่อันนั้นเป็นแบบภาพยนตร์ตัวอย่าง
ครับ
อืม
นะฮะ
เขาบอกว่าถ่ายยากมากพี่ใช่ไหม
โอ้ยากคนหนึ่งเนี่ยประมาณ สามสี่ ชั่วโมง
อืม
สามสี่ชั่วโมง
ยากยากตรงที่ว่าด้วยด้วยอุปกรณ์กล้องที่ import
อือหือ
มาจาก
จากเกาหลีโคเรีย
โคเรีย อืม
เหงื่อแตกแล้วพี่
อืมน้ำลายแก
น้ำลาย
และได้ข่าวว่างานแถลงข่าวของคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยพี่ๆสื่อมวลชนอะไรเป็นอะไรแก
อยากช่วยอ่ะอยากช่วยอยาก
มัน มันหนัก
เออถ้าหนักพี่ว่าเอาออก
ช่วยบ้างแล้วก็
ถ้า
ก่อนไหม
ไม่ยอมนะ
ใครใครจะพูดช่วยบอกก่อนจะได้ตั้งตัวทัน
ทางนี้มาทางพี่นี่เออจะบอกว่าวันแถลงข่าวนี้ข่าวว่าพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยมาเยอะมากและมีแฟนคลับไปเยอะมากใช่ไหมเล่าบรรยากาศหน่อย
<laughs> โอเค ครับ โอ้โหเรียกว่า มาเยอะสุดๆเพราะว่าเราจัดในโรงภาพยนตร์ที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็คือมันน่าตื่นตาตื่นใจตรงที่ว่าแต่ละคนก็อยากจะเห็นครั้งแรกของประเทศไทย
อืม ใช่
หรือว่ามาเปิด
อืม
ใช่
ประวัติศาสตร์กันในในครั้งนี้ก็คือทุกคนจะได้เห็นแบบว่าเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตภาพยนตร์สามมิติครั้งแรกนี่แหละ
ใช่ใช่ ใช่
โอ้โหของพี่ออฟเป็นยังไง
เยี่ยมเลยนะ
ของพี่อ๊อฟเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นเป็นหนังที่ที่ให้ความรู้สึกว่าเราเป็นคนแตกต่างแต่ว่าเราก็จะเราก็จะไปตามทางของเราแล้วก็จะไม่เหมือนใครอะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่
ยืนกันอยู่ประมาณร้อยคนแล้วก็แบบว่าเดินออกมาจากกรอบเป็นพวกหลุดกรอบไง
อ่า
แล้วก็ออกมามองกล้องปุ๊บด้วยสายตาที่หล่อ
นี่
ไหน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 
มาก
นี่
ไหนดูดิ ไหนเอา
ฮะ
อีกทีนี้ห้าสี่สามสองสายตาเท่
เราก็เดินมาหากล้องด้วยสายตาที่ หล่อมาก
หล่อมากมาก
ๆมองเสยแล้วก็โยนแว่นขึ้นมา ว้าว
ๆแล้ว
โยนแว่นหรือถอดแว่น
แล้ว ถอดแล้วโยนออกมาหาหากล้องไง
อ่าอ่าแล้วคือเหมือนกับคนดูก็เหมือนเฮ้ย
ใช่แล้วไอ้วันไอ้วันที่แถลงข่าวเนี่ย
อ๋อเอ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 อ
เออ
พวกศิลปินทั้งหกทั้งหกคนเนี่ย
ครับผม
เขาเออเขาเขาจะให้เกียรติเราก่อนไงแบบให้เราใส่แว่นก่อนโหสะดุ้งอ่ะอุ้ย
ครับผม
เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
สะดุ้งนี่คืออะไรตกใจหน้าแก
แว่นแว่นมันตก นะตกใจแว่น
อ๋อนึกว่าเราเบรกเรื่องแถลงข่าวไปก่อนดีกว่าเนาะมาถามถึงเรื่องซิงเกิลใหม่บ้างดีกว่า
อ่ะ อะไร
อะไร
กำลังอยากจะบอก
มียัง
มีซิงเกิลซิงเกิลนี่ออฟทำเสร็จเป็นคนแรก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนจะพูดเรื่องซิงเกิลเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
โอ้ โอ้ โอ้
ซิงเกิลใหม่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยใช่ซิงเกิล
พูดเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้พี่เดี๋ยวต้องเอาไว้ช่วงหน้า
ฮะ
เดี๋ยวตอนนี้มีอะไรครับพี่
ดีมากครับทูน่าเพราะตอนนี้เรามีข่าวของน้องๆ เอ เอฟ คนอื่นมาให้ดูกันก่อน
ผ่านไปแล้วนะคะกับ Toyota New Vios เสนอสแตมควบว่านคอนเสิร์ต โชว์ของคนช่างคิดเดียนก็มีโอกาสได้ไปดูกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็เลยแอบเห็นว่าทั้งแฟนคลับว่านและแฟนคลับสแตมเนี่ยต่างหน้าบานกับความสนุกทั้งสอง
อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง
แหมใครจะเชื่อล่ะคะว่าทั้งสองคนน่ะจะเข้าขากันได้ดีขนาดเนี้ย ถึงขั้นที่คนต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกมากมากทำให้เดียนเนี่ยหลงรักหนุ่มสแตมเพิ่มขึ้นมาอีกคนเลยเลยค่ะ
일단은 그 트루 사장님이 한국에 오셔서 저희가 찍었던 뱅 콘서트하고 저희가 했던 파일들을 보고 투디하고 쓰리디의 아주 단적인 차이를 보, 말씀드리자면 투디는 일반적으로 한 눈을 감고 사물을 보는 거하고 똑같다 이거죠. 근데 이 눈을 가리 떼고 두 눈으로 보게 되면 깊이나 거리감이나 이런 게 다 입체감이 다 느껴진다는 거. 한 삼 일에서 사 일 정도 찍어야 되는데. 어, 문제는 이제 어디나 다 마찬가지지만 촬영 시간, 제작 기간. 아, 한국 같으면 저 정도 분량이면 뭐 삼 일에서 사 일 정도 찍어야 되는데 타임이다, 타임, 시간.
แพ็กเกจซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เริ่มที่ สองหมื่น
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมากันอีกแล้วนะคะกับ OzoningFresh ยา
ครับผมพี่อ๊อฟครับพี่อ๊อฟจะสบายสบายสบายเกินไป
พี่อ๊อฟ
เออ
ไหนแล้วนะครับ
เออ
พี่อ๊อฟจะนั่นนี่
เดินเดิน
เอาได้
ทำงานก่อน
อ้าวอ๋อมาแล้วเหรอมาสิมา
แหมเอาใจแฟนคลับสุรินทร์หรือแฟนคลับเอาใจ
เออ อะไรเนี่ย
ได้กล้องเข้ามาด้วยเนี่ย
โดน
ไปนวดให้มานวดให้ด้วย
เรานี่โดน spoil ตลอดเลยนะ
เออ
ตลอด
เป็นเป็นเทพหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เป็นเทวดาแล้วป่ะเนี่ย
ปล่อยอะไรเขาเรียก ไม่ได้เป็นเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ยังเป็นออฟที่น่ารัก เป็นเพื่อนกันนะครับยังเป็นออฟที่น่ารักเสมอ
ครับ
นะน่ารักกระรอก
ไม่ใช่เทวดาด้วยนะครับแล้วเรา
ครับ
น้อย
มาพูดถึงซิงเกิลแรกของน้องออฟเลยดีกว่านะครับกับเพลง
ครับ
ขาดความอบอุ่น
ความอบอุ่นอย่างแรง
เป็นยังไงอย่างแรงด้วย
อย่างแรง
อย่างแรง
เป็นยังไงเพลงนี้
ก็เพลงนี้เป็นซิงเกิลตัวแรกของอ๊อฟเลยของอัลบั้ม
ครับผม
The Winner นะฮะที่ทำออกมาแบบรับหน้าร้อนใครที่ร้อนๆเครียดๆอยู่มาฟังเพลงนี้แล้วจะได้แบบรู้สึกซูซ่า
อืม ทำไมอ่ะเพลงมันจะ
ซูซาซาบซา
เพลง
เย็นเหรอ
มาก
มันมาเพลงมันเพลงมัน
เพลงมัน
ใช่เพลงมันมันมันมาก
คือจังหวะมันไงพี่อ๊อฟ
แล้วมันจะแล้วมันจะหายร้อนยังไง
นะ
ยิ่งร้อนเข้าไปอีกว่างั้น
หายร้อน ก็
เออ
เปิดเพลงแล้วก็ไปอาบน้ำก็หายร้อนแล้ว
อ๋
ไม่ก็นี่ไงก่อน
แป้ว
อ
ฟังเพลงก็ปะแป้งเย็นเต้นอะไรอย่างงี้โอเค
ได้ ปีกี
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเพลงมันรับหน้าร้อนคลายร้อนเอา ก็ได้
โอเค อ๋อใครร้อนก็ใครร้อน
พี่
คลายร้อน
แล้วก็มีเอ่อซิงเกิลที่สอง
ไม่
อ๋อเดี๋ยว
มาพูดถึงนางเอกเขาก็ดีกว่า
เฮ้ย อารมณ์เสียมากเลยพี่
นางเอก สวยนางเอกคนนี้
นางเอก
หนูงอนพี่มากเลยเอาจริง
ทำไมอ่ะ
น้องปุยฝ้าย
ปุยปุยฝ้าย
อ่า
เอฟ สี่
ก็ทีแรกก็กะจะเอาบูน่าไปเหมือนกันเพราะว่าหน้าก็คล้ายๆกันแต่พอดีปุยฝ้ายเขาสวยกว่าก็ คือคิดพี่คิดอย่างเงี้ยพี่ก็จริงใจของพี่อะนะ
เฮ้ยอ๊อฟให้เกียรติพี่บูน่าเขาบ้าง
พี่อ๊อฟ พี่เลยเหรอ
พี่ <laughs> พี่บูน่าบูน่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวซิงเกิลใหม่ของพี่เนี่ยกำลังจะออกมาละสิ่งที่เธอไม่รู้เดี๋ยวบูน่ามาเป็นนางเอกให้พี่
น้องพอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เป็นพระเอกให้
จะดีไหมเนี่ย
จะมาแจกเนี่ย เพลงพี่
ยังไม่ถามเขาเลยพี่
เออ
ว่าเขาจะให้เป็นหรือเปล่า
จะเป็นหรือเปล่านางเอกสิบสิบคน
ไม่ต้องจ้างไปฟรี
พี่ไม่ต้องจ้างก็ได้อย่างนั้นอ่ะอยู่ตรงนี้ดีกว่านะฮะ
นางเอก <laughs> ไม่เป็นไรเอาแล้วต่อไปเห็นไหมได้ข่าวว่าตอนนี้เพลงที่สองเสร็จแล้วด้วย
อืม
ใช่แล้ว
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ทำไมต้องใช่แล้วอย่างนั้นนะ
ภูมิใจนำเสนอไง
เพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงรอยยิ้มเปื้อนน้ำตา
อ๋อ
ใครเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
ใช่
โปรดิวเซอร์นะครับก็คือเอ่ออาจารย์โปร่งฮะเสถียรชัยสุวรรณพิมพ์
อือฮึ
ค่ะ
เป็นคนเป็นคนที่แบบบุกเบิกเพลงเศร้าเพลงซึ้งของอ๊อฟคนแรกเลย
อืม อือฮึ
อืม
ใช่
เหรอ
แล้วเป็นยังไงทำงานกับเขา
ก็ก็รู้สึกดีเพราะว่าเรามีส่วนร่วมอะฮะเขาจะแบบว่าเขาเขาจะให้เราอัดอัดไว้หลายๆลายเลย
ครับ
อืม
แล้วก็ให้อ๊อฟเนี่ยออกมาออกมาฟังเสียงตัวเองดูบอกจะได้รู้จักตัวเองด้วย
ว่าชอบไหม
อืม
ว่าตัวตนเสียงของเราเป็นยังไง
อือฮึ
มาช่วยกันเลือกว่าแบบจะเอาตรงไหนออกไหม
อือฮึ
เหมือนกับเหมือนกับมีครูอยู่ใกล้ๆเขาสอนเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่าดีขึ้น
เมื่อกี้พี่อ๊อฟพูดถึงเรื่องละครถามเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
ว่าช่วงนี้อะไรยังไง
เล่นละครเรื่องอะไรบ้าง
เอ่อที่เพิ่งจบไปเนี่ยสะใภ้เจ้าสัว
อืมเล่นเป็น
อืมเล่นคู่
ครับผม
ใครครับเล่นเป็นใคร
เล่นพี่ตุ้ยก็ไปเล่นด้วย
อ่าพี่ตุ้ยก็เป็นพระเอกส่วนออฟนี่เป็นพระรองแต่อยู่คนละฝั่งเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นฝั่งชาวบ้าน
คนดี
อือฮึ
อืม
ฝั่ง ฝั่งคนดีคนดีคนดีมากด้วยใช่เป็นฝั่งชาวบ้านแบบว่าเป็นเป็น
อืมคนดี อ่า
คนเด็กคนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับรางวัลลูกกตัญญูด้วย
ใช่แล้ว
ของสภาสังคมสงเคราะห์ด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศให้หน่อย
ก็ ออฟได้รู้สึกว่าออฟออฟจะได้รางวัล
ปีห้าสองครับ
อือฮึอือฮึ
ก็ปีปีนี้น้องรอนเขาได้
อืม
ก็ดีใจกับน้องเขาด้วยใช่ออฟได้ปีห้าสองก็คือเรารู้สึกว่า
อ๋อ อ่า
สิ่งที่เราปฏิบัติตัวมาตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ครับผม ครับผม
ก็เพราะคุณแม่ของออฟ
อือฮึ
คุณแม่ออฟสอนให้ออฟเป็นคนเป็นคนดีเป็นคนที่คิดดีทำดีอะไรเงี้ยแล้วพอได้รางวัลในวันนั้นมาเนี่ยออฟก็เอามาให้แม่เลย
ครับผม ครับ
โอ้คุณคุณแม่ซึ้งตายเลย
น่ารักมากๆ ใช่ครับน้องๆทุกคนนะครับดูแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
แม่คุณแม่รู้สึก
เอาเป็นตัวอย่าง
อย่าดื้อกับพ่อแม่แล้วก็เอาพี่อ๊อฟเป็นตัวอย่างนะครับว่าการกตัญญู
อืม
เอ่อบุพการีเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับและทำให้เราเจริญด้วย
นะ
อืม
จบแบบซึ้งๆเลยเบรกนี้ดีกว่าเอาจบแบบนี้ซึ้งๆเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะช่วงหน้า
ดี ครับผม
OzoningFresh ซึ้งอะ
ไม่เอาเอาร่าเริง
ร่าเริง ร่าเริงไงสิร่าเริง
เอา ร่าเริง
ร้าเริง
เฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันออก <laughs> อันนี้กูทันแล้ว
คุณทัน
ครับผมวันนี้ก็มาถ่ายสปอตครับผมสปอตที่โปรโมทคอนเสิร์ต The Winner Project ครับผม สนุกครับ แล้วก็ทำงานง่ายเพราะว่าทำงาน professional ครับกับเหล่าบรรดาทีมงานจากเกาหลีนะฮะและเป็นการถ่ายทำคอนเสิร์ตนะครับที่เป็นแบบ ทรี ดี ครั้งแรกในประเทศไทยครับ
แต่ละคนต่อสู้กับอุปสรรคในในรูปแบบที่ต่างกัน ซีนที่ทะลุกำแพงก็เหมือนมีความหมายว่าเราต่อสู้กับอุปสรรคอะค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาเป็นหนึ่งของปรากฏการณ์ครั้งนี้
ทุกคนดูแล้วต้องจดจำไม่ลืมอะค่ะ
อยู่กับรายการ OzoningFresh นะครับกับอ๊อฟศุภณัฐนะครับและช่วงนี้เรามีเกมสนุกๆมาฝากน้องอ๊อฟด้วยครับผม
เย่ ใช่แล้วพี่บอยเกมอะไรบอกสิ
แน่นอน
ด้วยความที่น้องอ๊อฟเนี่ยเป็นลูกทุ่งใช่ไหมครับเกมของเราก็ต้องเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่ง
ใช่แล้ว
นาน
ลูกทุ่งนั่นเองนะครับก็เกมง่ายๆครับน้องอ๊อฟ
ย่า
ครับ
คืออย่างนี้เราจะเปิดเพลงมาให้น้องอ๊อฟฟังนิดนึงด้วยความที่น้องอ๊อฟเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกทุ่งตัวพ่อ
อืม
อือฮึของบริ
หรือว่าจะเป็นตัวลูกไม่รู้ตอนนี้เราพิสูจน์กันจะเป็นตัวพ่อหรือตัวลูก
แต่ว่าก็เป็นตัวพ่อใน True แล้วกันอ่า
แน่นอนแน่นอนที่สุดนะฮะก็เปิดเพลงมานิดนึงแล้วให้น้องอ๊อฟเดาว่าเพลงนี้มันชื่อเพลงอะไรและ
ตัวพ่อ
อ่าฮะ
ใครร้องนะครับและถ้าน้องอ๊อฟตอบผิด
ครับ
น้องอ๊อฟจะถูกพี่บอยตีอุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้ย
คือพี่จะเอากระบองนี้มาตีน้อง
อะไร
ไม่ระวัง
อ๊อฟ
โอ้โห
ไม่โทษโทษ
เลย
โอ้โห
ขอโทษขอโทษแม่และ
อธิบายได้โหดมาก
และถ้าน้องอ๊อฟ และถ้าน้องอ๊อฟตอบถูก
อืม
น้องอ๊อฟก็กระหน่ำพี่บอยได้เลย
อ๋อ
อ๋อตีพี่บอยได้เลย
กระหน่ำได้เลย
ลองไหมครับลองไหมลองไหม ลองไหมอ่ะให้ให้ก่อนเลยให้ก่อนเลย
เอาเพลงแรกพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ขอใช้สมาธิ
มา
อุ้ยรู้อ่ะ I know อ่ะ
จริงเพลงนี้
ไอ้เพลง
จริงเหรอ
ดังมากด้วย
นี้น่ารู้จัก
เกี่ยวกับการ สำเร็จการศึกษา
อืม
โอ้โห
อืมไม่บอกเขาไปเลยล่ะ
เออ
ปริญญาโท
เออผิด
ปะโท
เฮ้ย
ปริญญาใจ
ปริ เดี๋ยวต้องใช้ชื่อนักร้องไม่ใช่เหรอสิริสิริพรอำไพพงษ์
เย้
เย้
ชื่อเพลงว่า
ปริญญาใจแต่
มา
อืมมา
แต่โดนตีฟรี
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ให้จัดการเลิกได้เลยครับรู้อยู่แล้วว่าออฟเขาเป็นสองเหมือนกันเขาต้องไม่ตีเรา
ไม่เป็นไร ค่ะ
อ่าตีเลยครับ
<laughs> ตีเลยค่ะ
อืมเอาเบาๆพอ
เออเป็นไงอ่ะ
เป็นเอ เอฟ สองเหมือนกันก็ไม่ตี
เอฟ สองเหมือนกันฮะ
ครับขอบคุณน้องออฟมากเออมาเพลงที่สอง
พูดกันไว้ทำไม เพลงต่อไป
ขอตอบครับยัง
ยัง เพลงนี้แบบว่า
เดี๋ยวอย่ากลบเสียงนักร้องดิเอ้าปิดเลย <laughs> เฉย
แค่นั้นแหละ
ได้แค่นี้
เลย
เออเพลงนี้จะบอกว่าเป็นขวัญใจเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนใช้แรงงานเยอะมากๆ
ฮะ
จริง
เอาเป็นชื่อนักร้องดีไหมเนี่ย
ๆได้
สอนเพชรสอนสุพรรณ
ถูกต้อง
ถูกเหรอ
ใช่หรอชื่อเพลงอะไรอ่ะ เยอะ
อ๋อมีเหตุผลมีเหตุผล
อะไร เพลงอะไรเพลงอะไร พี่บอยคะเข้าห้องน้ำก่อนพี่
เราก็ช่วยสองบาท
เออชื่อเพลงว่า
อ๋อ ไอหวังตายแน่
เออมือให้หน่อย
ไม่
เอาเลือกตีเลยเลือกตี
เลือกตีเลยตีบูน่ามาแล้วกันครับ
จ้ะ อ่า
พี่พี่บอ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ยมูน่าเห็นนะ
โอ้ยก็รู้เลย
หางตาเนี่ยเห็นเลย
เออเพราะ
อาติ
ส้มมา
เพราะบูน่าอันน่ารักอ่ะ
อาติ
น่ารักอ่ะ
อาติเบาหนึ่งทีหนึ่งสองสาม
อ่ะค่ะค่ะ
อ่า
นี่แน
ดีแล้ว
พี่บ่อยน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อ่ะเพลงที่สามดีกว่าค่ะ
โอเค
แม่หรือ พี่จ๋า
เพลงนี้ง่ายเลย
บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เริ่มดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตา
ไม่เข้าใจผิดวะเนี่ย
รอ
ชื่อเพลงว่าจะขอก็รีบขอเวอร์ชันนี้ใครเป็นคนร้องนะครับระหว่างคุณจิ้งหรีดขาว
อือหือ
เย่
คุณโชติกาเบเนลลี่และคุณสิรินทานิยากร
อืม ครับ จะ
อืม
สามคนให้เลือกว่าใครเป็นคนร้อง
เดี๋ยว ทำไมถึงไม่ใบ้มาสองคนล่ะ
สามคนเลย
มันตัวเลือกเยอะเนี่ยขอตัดพี่จิ้งหรีดขาวครับ
ใช่ อือฮึ
เอ่อแล้วก็ใครอีกนะ
คุณโชติกาเบเนลลี่และคุณสิรินทรานิยากร
เอ่อ ผมขอตอบข้อที่สามครับคุณสิรินทราครับ
ถูกต้องแล้วครับ
นี่ถามหน่อยรู้ไหมเนี่ยโชติกาเบเนลลี่มันชื่อบูน่าเนี่ยเขาเอามาใส่ทำไมเนี่ย
กอดอก แล้วจะให้กอดอกทำไม
พูดหน้าเบอร์มาก
ตีตีหนักมากเหมือนรักกันมาก
กันรักกันรักกัน
น่ารักอ่ะ
เออน่ารักอ่ะ
เพลงสี่ค่ะ
เพลงที่สี่ ง่ายเลยอ่ะ
ขยับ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 
พอ พอแล้วเดี๋ยวรู้ เขาเตรียมตี
โอ้โหโอ้โห
เสียงนี้เป็นเสียงของใคร
เออ
คุณพี่พุ่มพวงดวงจันทร์ครับกับผม
เย้
เย้
แต่ขอบอกว่ากติกาเราสามารถเป็นคนกำหนดเองได้
เก่งมาก
ครับ
ว่า
ตอนนี้ให้เลือกแฟนคลับหนึ่งคนมาตีครับ
ตีตีตีใครตีใคร
ตีแฟนคลับ
อ๋อเหรอครับ
ให้เลือกขึ้นมาหนึ่งคนว่าคนไหนเนี่ยรักมากก็ตี
แฟนคลับทำหน้าอย่างเงี้ย
ตีคนนั้นให้ทำโทษหนึ่งที ในการตีออฟอ่า หันหลังไป
เออยกนี้จะตีหัว โอ้โห
เย้ ให้ออฟฝากคอนเสิร์ตดีกว่าครับ
อ้าว เอาฝาก
The Winner
อ่ะ
ฝากคอนเสิร์ตด้วยแล้วกันครับผมกับกรุงศรี
Project ครับผม
The First ทรี ดี Concert
ครับผม
The Victory of the Winner แค่ชื่อก็น่าไปและน่าดู
yeah
ครับ
อืม
ที่สุดเลย
อาทิตย์หน้านี้แล้วเนาะ
อาทิตย์หน้าแล้วครับผมก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับผมแต่งตัวสวยๆอ๋อแต่งตัวสวยๆกันมานะครับผม
ครับ ครับ ฮะ ครับผม
สวยๆ ได้อยู่ได้อยู่เป็นเอกลักษณ์พี่อ๊อฟไง
สวยๆใช่ฮะ
อาย
อ่
สวยๆตอน
อ่ะครับ
า
นี้ยังจองบัตรได้อยู่หรือเปล่าครับ
จองบัตรได้อยู่ครับผมที่
ที่ไหน
ดับเบิลยู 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 อี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอมครับผมหรือ
ครับผม
บัตร
ถ้าโทรมา
เออ
ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมก็
มีบัตรเท่าไหร่บ้างจำได้ไหม
บัตรตั้งแต่ ห้าร้อย บาทจนถึง
สี่พัน บาท
สี่พัน บาท
ค่ะมี สี่พัน สามพัน สองพันห้าร้อย สองพันพันห้าร้อย
ครับ
หนึ่งพันและ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
แปดร้อย
ครับผม
และที่สำคัญนะฮะที่บอกไปเมื่อต้นรายการนะฮะว่าวันนี้รายการของเรามีเกมพิเศษพิเศษมาฝากด้วย
ใช่แล้ว
ครับ
นะฮะกับโค้ดลับสำหรับสามเบรกเลยนะครับก็ใครรู้โค้ดลับแล้วเนี่ยส่งมาที่
yeah อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช OzoningFresh
ไป
ครับผมแน่นอนที่สุด
อย่าลืมกันนะคะ
เฮ้
อย่าลืม
แล้วจะได้ใกล้ชิดกับศิลปินทั้งหกคนเลย
ใช่แล้วเราก็จะได้ Exclusive Pass เข้าไปนะคะพบกับทั้งหก
ครับผม
Winners นะคะ ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตแต่วันนี้ทั้ง
ครับ
สาม คนหมดเวลาแล้วใช่
ต้องลาไปก่อนเพราะว่าบรูน่าจะไปเคลียร์กับออฟตอนปิด
ครับ
แต่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่บอย
รายการว่าแรง
ก่อนที่จะไปนี่ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
Marifans Bodyline ผู้เชี่ยวชาญด้านการลดน้ำหนักและสัดส่วนระดับโลก
อย่า
ตอนนี้พวกเราขอไปเคลียร์ก่อน
ครับ
ครับผมแล้ว
นะคะ
เคลียร์อะไร
วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับน้องอ๊อฟ
ใช่แล้ว
ศุภณัฐเฉลิมชัยเจริญครั
ขอบคุณคร บขัอบคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับมาดูกันว่าบอยจะยังอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับกับ OzoningFresh ครับ
Fresh